สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันสำหรับห้องเรียนออนไลน์นะคะสไตล์ครูปาวันนี้สำหรับพี่ป.5 นะคะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง ฝนลูกเห็บแล้วก็หิมะนะคะปรากฏการณ์3ปรากฏการณ์นี้นะคะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะหลังจากที่เราเรียนเรื่องวัฏจักรของน้ำมาแล้วนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ อันดับแรกเลยคือฝนก่อนนะคะฝนเกิดจากอะไร นะคะเราเรียนเรื่องเมฆผ่านมาแล้วนะคะก่อนเกิดฝนต้องมีเมฆมาก่อนเสมอนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีเมฆจะเกิดฝนไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้นักเรียนถามว่าอ้าว แล้วถ้าเกิดว่ามีเมฆเลยต้องเกิดฝนทุกครั้งไหมไม่นะคะไม่ นะคะ เมื่อมีเมฆเนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่าบนท้องฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นเมฆทุกวันนะคะเราจะเห็นเมฆทุกวันนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะไม่ได้เจอฝนทุกวันนะคะนั่นแสดงว่า มีเมฆก็ไม่จำเป็นต้องเกิดฝนตกทุกครั้งไปนะคะ ในขณะเดียวกัน นะคะ ถ้าจะเกิดฝนตกเนี่ยนะคะ เรา จะต้องสังเกตเห็นเมฆนะคะเหมือนที่เราเรียนกันนะคะ เมฆฝนที่นักเรียนควรจะจำก็คือพวก คิวมิโลนิมบัสนะคะ การเกิดฝนเป็นวัฏจักรหนึ่งของการเกิด นะคะวัฏจักรน้ำนะคะเกิดจากอะไรเกิดจากการระเหยของไอน้ำจากทะเลจากแม่น้ำนะคะจากต้นไม้ขึ้นไปกลายเป็น เมฆนะคะแล้วก็เกิดการกลั่นตัวนะคะก็คือ ไอน้ำรวมตัวกันเป็นหยดน้ำนะคะจำนวนมากแล้วก็ไหลตกลงมานะคะก็คือเมื่อไอน้ำรวมตัวกันจำนวนมากๆเนี่ยมันจะเกิดกลายเป็นหยดน้ำขนาดใหญ่นะคะหรือไอน้ำ เมื่อกระทบกับความร้อนนะคะก็จะกลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมานั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้นักเรียนทราบไหมคะฝนเนี่ยเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร นะคะ ฝนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหยาดน้ำฟ้านะคะหยาดน้ำฟ้านักเรียนจะสังเกตว่า เวลาฝนตกเนี่ยนะคะหญ้าที่แห้งๆก็เจริญเมื่อโดนฝนเข้าไปเนี่ยก็เจริญเติบโตงอกงามดีนะคะ ทีนี้ มีอีกอันนึงนะคะมีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่มีลักษณะเกี่ยวเนื่องกันนั่นก็คือลูกเห็บนะคะลูกเห็บเกิดจากอะไรลูกเห็บส่วนใหญ่เวลาเกิดลูกเห็บเนี่ยจะเกิดมาพร้อมกับ พายุฝนฟ้าคะนองนะคะหรือฝนตกนั่นเองนะคะ เกิดจากอะไรเกิดจากการที่ฝนเนี่ยค่ะ ไหลย้อนกลับขึ้นไปนะคะก็คือเมื่อมีลมแรงนะคะ หยาดน้ำฝนหรือที่เราเรียกว่าหยดน้ำฝนเนี่ยนะคะจะถูกลมนะคะพัดไหลกลับขึ้นไปเหนือยอดเมฆนะคะที่เราเรียกว่าจุดเยือกแข็งนะคะที่เราเรียกว่าจุดเยือกแข็ง นะคะ แล้วจากหยดน้ำจะเปลี่ยนสถานะนะคะเพราะไปเจอจุดเยือกแข็งคือมีอุณหภูมิต่ำมากนะคะ -0นะคะ จากหยดน้ำเมื่อรวมตัวกันก็จะมี ขนาดใหญ่อยู่แล้วตอนแรกเป็นหยดน้ำนะคะเมื่อผ่านจุดเยือกแข็งก็จะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งหรือที่เราเรียกว่าลูกเห็บนะคะแล้วก็จะตกลงมาสู่พื้นเพราะว่าเมื่อเป็นผลึกน้ำแข็งแล้วก็จะมีความหนักนะคะยิ่งลมแรงมากเท่าไหร่นะคะหยดน้ำก็จะมีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่านั้นนะคะลูกเห็บเนี่ยจะมีขนาดเล็กๆนะคะขนาดนิ้วก้อยขนาด ลูกมะนาวสามารถทำความเสียหายให้หลังคาบ้านเราได้นะคะโดยเฉพาะหลังคากระเบื้องนะคะทีนี้ลูกเห็บเกิดตอนไหนส่วนใหญ่เวลาเกิดลูกเห็บจะเกิดมาพร้อมพายุลมแรงในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงมีความแตกต่างของอุณหภูมิมาก มักเกิดต้นฤดูฝนช่วงอะไรช่วงเดือนกุมภามีนาเมษานะคะเวลาเขารายงานพยากรณ์อากาศนักเรียนจะสังเกตว่าเขาบอกว่า ให้ระวังพายุฤดูร้อนลูกเห็บตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมาพร้อมกันนะคะเพราะฉะนั้นจะเกิดลูกเห็บได้ก็ต้องเกิดฝนด้วยนะคะ ต่อไปหิมะเคยสังเกตไหมว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราอ่ะบ้านอื่นเขามีหิมะตกกันอ่ะบ้านเราไม่มีหิมะตกนะคะหิมะคืออะไรหิมะก็คือฝนชนิดหนึ่งนะคะแต่ไม่กลั่นตัวเป็นหยดน้ำนะคะพอตกจากเมฆนะคะก็จะกลายเป็น ผลึกน้ำทันทีนะคะผลึกน้ำหรือเป็นเกล็ดน้ำแข็งทันทีแล้วก็ตกลงมาสู่พื้นโลกนะคะมาเกาะอยู่ตามต้นไม้ส่วนใหญ่เกิดที่ไหนเกิด ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นนะคะต่ำกว่า0 องศาฝนจะกลายเป็นผลึกของแข็งโดยไม่มีสถานะเป็นของเหลวเลยนะคะเกิด แถบบ้านเราใกล้ๆบ้านเรานะคะก็จะมีประเทศอะไร เช่น ประเทศจีนตอนบนนะคะประเทศจีนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้านักเรียนอยากเห็นหิมะก็ต้องไปประเทศนี้หรือไปที่สวนสนุกบางสวนสนุกเขาก็จะมีหิมะเทียมให้เรานะคะลองสังเกตนะคะทีนี้หน้าตาหิมะเป็นยังไงเขาบอกเป็นผลึกน้ำนะคะส่วนใหญ่มีหกเหลี่ยมถ้าเราส่องด้วยกล้องนะคะส่องด้วยกล้องที่มีกำลังขยายมากๆนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีหกเหลี่ยมทีนี้คุณครูไม่ได้นำรูปมาให้ดูคราวหน้านะคะคุณครูจะนำรูปมาให้ดูมีความสวยงามมากนะคะนักเรียนก็ไปหาดูได้นะคะนักเรียน คนใดสนใจลองศึกษานะคะ เพิ่มเติมนะคะ ทีนี้3ปรากฏการณ์นี้มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะที่แน่ๆเลยนะคะมันมีพื้นฐานต้องมีเมฆมาด้วย นะคะนักเรียนสังเกตไหมต้องมีเมฆมาด้วยนะคะทีนี้แยกคุณครูอาจจะบางฝนไปนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นฝนเนี่ยการเกิดฝนเนี่ยจะเกิดจากก้อนเมฆนะคะเกิดการควบแน่นนะคะ ก็คือจากความเย็นกระทบความร้อนนะคะจะกลั่นตัวกลายเป็นฝน ส่วนการเกิดลูกเห็บเนี่ยนะคะ จะผ่านความร้อนแคบๆก็คือ พอเป็นไอน้ำแล้วตกลงมาเป็นฝนนะคะแล้วถูกลมหอบขึ้นไปผ่านความเย็นนะคะ กลายเป็น ก้อนน้ำแข็งที่เราเรียกว่าลูกเห็บนั่นเองนะคะตกลงสู่พื้น ส่วนหิมะเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะหิมะไม่เหมือนกันนะคะ หิมะเนี่ย จะไม่ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าความร้อนเลยนะคะจะผ่านความเย็นตลอดนะคะเส้นทางในการตกของเขานะคะจะกลายเป็น เกล็ดหรือผลึกน้ำแข็งนะคะที่เราเรียกว่าหิมะนั่นเอง ทีนี้นักเรียนมาดูค่ะตามตารางนะคะปรากฏการณ์นะคะ4ปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ A ปรากฏการณ์หิมะปรากฏการณ์น้ำแข็งน้ำค้างแข็งและปรากฏการณ์ D ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคือปรากฏการณ์อะไรนะคะนักเรียนมาดูลักษณะของมันนะคะ A เนี่ย มีลักษณะเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะสถานที่เกิดก็คือเกิดบนท้องฟ้านักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่ามันคือปรากฏการณ์อะไรอะไรนะที่เป็นก้อนนะคะ หลายคนอาจจะเดาถูกนะคะว่า มันคือลูกเห็บนะคะเก่งมากนะคะ ปรากฏการณ์ที่2หิมะลักษณะของหิมะเป็นอะไรคะเป็นผลึกนะคะเป็นผลึกน้ำแข็งเกิดที่ไหนเหมือนกันเลยเกิดบนท้องฟ้าแล้วตกลงมานะคะ ปรากฏการณ์ที่3คือน้ำค้างแข็งนะคะน้ำค้างแข็ง มีลักษณะเป็นผลึกน้ำแข็งนะคะสถานที่เกิดเกิดที่ไหนคะนักเรียนทราบไหมคะ เกิดตามยอดหญ้านะคะยอดไม้พื้นดินก็คือบริเวณที่มีน้ำค้างนั่นเองนะคะแต่ จะน้ำค้างจะแข็งได้ก็คือไปอยู่ในพื้นที่ที่ มีอุณหภูมิต่ำมากจน น้ำ เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็งนั่นเองนะคะก็คือ เราเรียกว่าน้ำค้างแข็งหรือบางพื้นที่เรียกว่าเหมยขาบนะคะ อ้าว สุดท้ายปรากฏการณ์ดีนะคะลักษณะเป็นละอองน้ำเกิดตามใบไม้ยอดหญ้านักเรียนว่าอะไรคะ แน่นอนมันคือน้ำค้างนะคะเก่งมากค่ะ วันนี้เราพอแค่นี้นะคะ เราจบเรื่องฝนลูกเห็บหิมะค่ะจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ